RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา 19:30 น.ที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว 89.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับคุณฟังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ RMUTT News พิกัดข่าวเด่นค่ะ กับออย อริศรา อัฉริยะศิลป์ และเดียวธีรเดช งามเหลือค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ เป็นอีกเช่นเคยนะครับที่จะนำเรื่องราว มาเล่าให้กับคุณฟังได้ฟังกัน ก็น่าจะสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนเพราะว่า วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็เป็นวันที่มีความสำคัญกับชาวกรุงเทพมหานครมาก
ค่ะ
ก็คือวันเลือกตั้ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็ทราบไปแล้วนะครับว่าใครได้ถูกรับเลือก ไปเป็นอันดับที่1แล้วก็ถ้าเกิดว่าลองสังเกตดูดีๆนะฮะก็จะพบว่าการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งที่ผ่านมานั้น คะแนนนะฮะมากที่สุดเป็นประวัติการเลย
ค่ะ
แล้วก็มีการชี้วัดเรื่องของโพลจากสำนักต่างๆมาด้วย ว่า ไปอิงกับฝ่ายนั้นฝ่ายนี้หรือเปล่านะฮะก็มีความผิดพลาดกันเกิดขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเรื่องของการ ที่ว่าที่ผู้ว่านี่แหละนะฮะถึงแม้ว่าตอนนี้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับจะยังไม่ได้ประกาศ ให้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ก็ต้องวอนขอแทนชาวบ้านแทนประชาชนชาวกรุงเทพมหานครนะครับว่านโยบายอะไรต่างๆที่ท่านได้เปรยเอาไว้แล้วนั้นนะฮะมีการติดป้ายประกาศหาเสียงมาทั่วกรุงเทพมหานคร อะไรที่จะทำก็ต้องทำตามที่ว่าเอาไว้ด้วย
ค่ะ
นะฮะ เช่นการจราจรเช่นสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ทำตามอย่างที่พูดแล้วกัน
อืม
เนาะ ส่วนประเด็นคดีอาชญากรรม ก็ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็เกิดขึ้นเป็นระดับต้นๆด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วด้วยยุคสมัยที่ เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนก็หากลวิธีนะครับมาหลอกลวง ประชาชนมากยิ่งขึ้น
อืม
อย่างตัวอย่างที่เกิดขึ้นมาไม่นานนะครับในช่วงสายๆที่ผ่านมา
ค่ะ
นะฮะ
ก็มีการแถลงข่าวไปเมื่อช่วงเช้านะคะ ตอนประมาณสัก 10:30 ที่สน.โชคชัยเนี่ย ก็ได้มีการแถลงข่าวจับกุมนางสาวปารุดาจันจำรูญกิจนะคะ อายุ 40 ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแขวง ศาลแขวงพระนครเหนือนะคะ ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกง โดยสามารถจับกุมตัวได้ที่ห้องพักซอยลาดพร้าว 12 ก็ทั้งนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากที่นางสาวปารุดานะคะ เคยทำธุรกิจจัดหาตั๋วเครื่องบินราคาถูกภายใต้ชื่อบริษัท เจนนี่เซ็นเตอร์จำกัดในซอยลาดพร้าว 81 ต่อมาเนี่ยก็มีผู้เสียหายหลายรายนะคะ เข้าแจ้งความกับตำรวจหลายท้องที่ว่าถูกหลอกลวงให้โอนเงินไปแล้ว รวมกันเนี่ยนับล้านบาทเลย แล้วก็ทางผู้ต้องหาก็ไม่สามารถหาตั๋วให้ได้ ชุดจับกุมจึงติดตามไปรวบตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ จากการตรวจสอบเนี่ย ข้อมูลประวัติก็พบว่ายังมีหมายจับ คดีร่วมกันฉ้อโกง ร่วมกันยักยอก และพรบเช็คอีกจำนวน 8 คดีด้วยกัน ซึ่งจะติดตามผู้เสียหายมาอายัดตัวเพิ่มเติมต่อไปด้วย ก็เป็นการหลอกลวง
อืม
ผ่านทางโซเชียลอีกแล้ว
อืม นี่นะฮะ พอพูดถึงเรื่องของโซเชียลก็เอามาเตือนเช่นเคยนะฮะ เพราะว่าในช่วงของอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีการหลอกลวง ขายสินค้ามือสองนะครับ ก็ต้องเตือนให้กับคุณฟังนะครับว่า เรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กวิธีการป้องกันอย่างที่เราเคยเล่าสู่กันฟังว่า ให้ดูนะครับว่าเว็บไซต์ที่มีการขายของนั้นเขามีการประกาศรายชื่อของคนที่เรียกว่าเป็นบุคคลอันตรายหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามีบุคคล นั้นนะฮะหรือว่ารายชื่อนั้นอยู่ในบุคคลอันตรายแล้วเราก็ไม่ควรที่จะไปซื้อของกับเขาหรือว่าหากว่าหลวมตัวกันไปนะฮะให้จด IP address มานะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่าคนคนนั้นอยู่ที่ไหนแล้วก็คุณผู้ฟังสามารถที่จะไปแจ้ง อย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับยังมีประเด็นเรื่องของ มีชาวต่างชาตินะฮะที่ว่ามีการปลอมแปลงบัตรเครดิตเนี่ยไป รูดซื้อสินค้าด้วยก็เป็นแก๊งลัตเวียนะฮะ โดยที่พันตำรวจเอกอาชยนไกรทอง นะครับซึ่งเป็นตำรวจท่องเที่ยว ได้มีการแถลงผลการจับกุมนะฮะนายวลาดิลาฟนะครับ โปปลาสสกี้โอ้โหชื่อนะฮะอายุ53ปีแล้วก็นาย อาคาดิตอาจุสนะฮะ
ค่ะ
คนนี้อายุ56ปี
อืม
สัญชาติ ลัตเวีย นะครับพร้อมของกลางบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมของธนาคารต่างๆเนี่ย8ใบด้วยกัน แล้วก็ยังมีอุปกรณ์กล้องภาพนะครับประเภทเลนส์กล้องแล้วก็แฟลชถ่ายภาพด้วย
ค่ะ
นะฮะ ก็สืบเนื่องจากที่ทางกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ธนาคารกสิกรไทยฝ่ายบริหารความเสี่ยงด้านการปฏิบัติการและจัดการการทุจริตนะครับส่วนงานจัดการทุจริตว่ามีการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมนะครับตระเวนรูดซื้อสินค้าในห้างสรรพสินค้าต่างๆในเขตกรุงเทพมหานคร ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ ชุดสืบสวนนะครับก็ได้จัดกำลังเฝ้าตามจุดต่างๆเรื่อยมากระทั่ง เมื่อวันที่ 8 เวลา 13:30 น.ชุดสืบสวนนะครับก็ได้รับแจ้งจากธนาคารกสิกรไทยว่าได้ทำการตรวจสอบพบรายการที่น่าสงสัยว่ามีการทำรายการรูดซื้อสินค้าจากบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมที่ร้านค้าภายในห้างเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวนี่เอง จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้เฝ้าสังเกตการณ์และก็ดูรูปพรรณคนร้ายตามที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ธนาคาร จึงได้แสดงตัวจับกุมทันทีฮะ และก็จากการสอบสวนนะครับผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ยก็ให้การรับสารภาพว่าได้ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมรูดซื้อสินค้าจริงซึ่งก็จะเลือกซื้อสินค้าประเภทกล้องถ่ายภาพจากนั้นก็จะนำไปขายต่อทันทีเลยนะครับแล้วก็ส่งเงินให้กับเพื่อนร่วมกระบวนการที่อยู่ต่างประเทศ ส่วนบัตรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมนั้นก็จะสวมข้อมูลลูกค้าอเมริกาเพราะว่า มันง่ายต่อการปลอมแปลงนะครับทั้งนี้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหานะฮะร่วมกันมีและก็ใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์โดยรู้ว่าเป็นของที่ปลอมแปลงขึ้น
ค่ะ อืม
โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่นหรือว่าประชาชนนะครับอย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายทั้งสองคนเดินทางเข้าออกประเทศไทยมา 4-5 ครั้งแล้วมาในรูปแบบของนักท่องเที่ยวหลังจากนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำการสอบสวนเพื่อหาเพื่อร่วมขบวนการแล้วก็ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.เพื่อที่จะทำการขึ้นบัญชีดำไว้ก่อนที่จะส่งตัวไปดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
ค่ะ อืมอายุมากแล้วด้วยนะยังทำผิดอีกต้องใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตในคุกแน่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ ในคุก
ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
แล้วก็มีข่าวของ Google ออกมาบอกว่าเตรียมปรับลดพนักงาน 1,200 ตำแหน่งในบริษัทลูกแล้ว
โอ้ อืม
ก็ทางบริษัทของ Google นะคะ เขาบอกว่าเป็นบริษัทด้าน IT ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ประกาศเตรียมที่จะปรับลดพนักงาน 1,200 ตำแหน่งด้วยกัน ในบริษัทลูกอย่าง Motorola Mobility นะคะ โดยคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ 10 ของพนักงาน Google มีการประกาศออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะคะ ว่าการปรับลดครั้งนี้เนี่ยจะกระทบกับพนักงานของบริษัทในสหรัฐ จีน แล้วก็อินเดีย ทั้งนี้เนี่ย Google ก็ได้เข้าซื้อกิจการของบริษัท Motorola นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือด้วยเงินมูลค่า 12,500 ล้านดอลลาร์นะคะ เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมา โดยหวังว่า มีการได้รับสิทธิบัตรของ Motorola นะคะ เพื่อทำธุรกิจโทรศัพท์ของ Google อย่างไรก็ตามเนี่ยทางบริษัทก็ต้องประสบกับภาวะขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าไม่สามารถต่อสู้กับการตลาดของคู่แข่งคนสำคัญอย่าง Apple Samsung ได้ แม้ว่า Google จะพยายามปรับโครงสร้างธุรกิจของ Motorola แล้วก็ตามนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา Google ก็เพิ่งจะปรับลดพนักงานของบริษัทดังกล่าวไป 4,000 ตำแหน่งด้วยกัน ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 20 ของพนักงานทั้งหมด
อื
อืม
ม ก็จะลดพนักงานนะฮะ
ค่ะ
ก็ ถ้าเกิดลองสังเกตดีๆตรงนี้อาจจะเป็นผลประโยชน์ต่อนักลงทุนก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยตลาดหุ้นในเมืองไทยก็จะอ้างอิงกับ ตลาดหุ้นในเมืองนอกเหมือนกัน หากว่าเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกา นะฮะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นในเมืองไทยเนี่ย drop ตามลงไปด้วยนะแต่ว่าในขณะนี้เรียกได้ว่า
ค่ะ
เงินเนี่ยก็ไหลเข้าในเมืองไทยหุ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะ ทีนี้นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับคุณฟังครับยังมีประเด็นเรื่องของการปลอมแปลงสินค้า อย่างน้องออยเนี่ยชอบนาฬิกาเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ก็น่าจะดูออกว่าไหนแท้ไหนปลอมใช่ปะ
แต่บางอันน่ะเห็นของปลอมแล้วแบบ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับเลยความสามารถคนเขาเก่งมากนะปลอมได้เหมือนอ่ะ
ปลอมแปลงเหมือนมากนะฮะ
ค่ะ
สำนักทรัพย์สินทางปัญญา DSI นะครับบุกจับผู้ลักลอบขายนาฬิกาแบรนด์เนมหลายยี่ห้อ คือยึดของกลางมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 ล้านบาทนะครับ ซึ่งผู้บัญชาการสำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI นะครับนำโดยพันตำรวจโท ชินโชติแดงสุริศรีนะฮะ พร้อมด้วยพนักงานสอบสวนชำนาญการนะฮะพลพิพัฒน์เอกจิต ก็ได้นำเจ้าหน้าที่สำนักคดีทรัพย์สินทางปัญญานำหมายค้นของศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับและก็การค้าระหว่างประเทศกลางเข้าตรวจค้นอาคารพาณิชย์ย่านนะฮะถนนมหาจักรแขวงสัมพันธวงศ์เขตสัมพันธวงศ์นะครับกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษหรือว่าพื้นที่สีแดง โดยพบว่าอาคารดังกล่าวเนี่ยนะฮะบริเวณ ชั้นล่างเป็นจุดเก็บ และก็กระจายสินค้านาฬิกาที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม และเป็นแหล่งกระจายสินค้าให้กับผู้ค้ารายย่อยประเภทแผงลอยในย่านนั้นทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งนี้เนี่ยภายในอาคารก็มีผู้ประกอบการรายใหญ่หลายรายลักลอบเสนอจำหน่ายนาฬิกาข้อมือที่มีเครื่องหมายการค้าปลอมให้กับลูกค้าในลักษณะเป็นผู้ค้าส่ง โดยที่มีนายภูเบศมิ่งขวัญผู้รับมอบอำนาจจากบริษัท Rolex SA จำกัดผู้เสียหายร่วมนะฮะนำชี้เมื่อไปถึงที่อาคารพาณิชย์ดังกล่าวพบสถานที่จำหน่ายและก็จุดกระจายสินค้าจำนวน 4 จุดด้วยกันซึ่งนายสมชายอรุณนำโชคนะครับแล้วก็นายมนัสพันธ์ตันตินิธิกุลนะฮะ ได้แสดงตัวเป็นเจ้าของร้านก่อนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะแสดงหมายค้น วันนี้ทางด้านของพันตำรวจโท ชินโชติบอกว่าผลการตรวจค้นภายในร้านพบสินค้าจำพวกนาฬิกาข้อมือและก็อุปกรณ์นาฬิกาข้อมือแบรนด์เนมปลอมหลายยี่ห้อด้วยกันเช่นโรเล็ก Panerai โอเมก้า แท็กฮอยเออร์กว่า 1,000 ชิ้นพร้อมกับจับกุมเจ้าของร้านดังกล่าวโดยแจ้งข้อหาเสนอจำหน่ายมีไว้เพื่อจำหน่ายส่งสินค้า มีเครื่องหมายการค้าปลอมเครื่องหมายการค้าของบุคคลอื่นที่ได้จดทะเบียนแล้วในราชอาณาจักร นอกจากนี้นะครับสินค้าจำพวกนาฬิกาข้อมือปลอมถูกกระจายไปจำหน่ายในประเทศไทยอย่างมากมายครับส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณตลาดคลองถมซึ่งเป็นเขตพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและก็มีความผิดตามพรบเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช 2534 รวมมูลค่าของกลางเนี่ย5 ล้านบาทนะฮะโดยคิดจากราคาของปลอมนั่นเอง
ก็ยังเป็นปัญหาใหญ่อยู่ของสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ
ครับ
นอกจากนั้นในประเทศไทยก็ยังมีปัญหาอื่นๆอีกพี่เดียว
อ่า
อย่างปัญหาทางภาคใต้
ครับ
เมื่อคืนนี้ก็มีเหตุอีกแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ มีผู้สื่อข่าวนะคะ เขาก็ได้บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทาง ผู้กำกับ ของสภ.สุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะคะ ก็ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่กลุ่มเยาวชน
ครับ
ที่กำลังเล่นบาสเกตบอลที่สนามหน้าสมาคมชินเหลียงนะคะ เขตเทศบาลตำบล ปะลุรูนะคะ อำเภอสุไหงปาดี ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย คือนายตรีพัฒน์ วารุณีนะคะ อายุ 15 ปีเอง อยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็ ถูกกระสุนปืนของคนร้ายที่บริเวณสะโพกซ้าย1นัด อาการสาหัส แพทย์ก็ได้ส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกแล้ว นอกจากนั้นนะคะ ในที่เกิดเหตุเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ได้พบปลอกกระสุนปืน M16 ตกอยู่ที่บริเวณพงหญ้ารกทึบข้างทางรถไฟจำนวน 15 ปลอกนะคะ สอบสวนเบื้องต้นก็ได้พบว่าระหว่างผู้บาดเจ็บแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยรวม 8 คนกำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่นั้น ก็มีคนร้ายจำนวน 4 คนขี่รถจักรยานยนต์มา 2 คัน จอดบนถนนเลียบทางรถไฟนะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามสนามบาสเกตบอล แล้วก็ใช้อาวุธปืน M16 ยิงใส่กลุ่มเยาวชน ก่อนที่จะพากันหลบหนีไปนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ร้ายรายวันนะคะ ของกลุ่มผู้ไม่หวังดี เนื่องจากว่ากลุ่มเยาวชนเหล่านั้นร่วมกันเล่นกีฬาเพื่อออกกำลังกาย มานานแล้ว โดยที่ไม่เคยมีเหตุขัดแย้งกับผู้ใด ก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นทางภาคใต้อีกแล้ว
อืม
ก่อนหน้านั้นเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณผู้ฟังอาจจะได้เห็นคลิปที่ของทหารทางใต้นะคะ
อืม
ที่
โดนระเบิด
โดนระเบิด ก็ เห็นแล้วพี่เดียวรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สะเทือนใจสะเทือนใจเพราะผมเคยลงไปทำข่าวในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ เป็นพื้นที่อันตรายก็คือในจุดที่ว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงนั่นแหละแล้วก็เกิดเหตุการณ์บ่อยๆผมก็ไปหลายจุดที่ว่าเป็นเขตพื้นที่สีแดงแล้วก็กลับไปจุดเดิมที่เคยมีเหตุการณ์สังหารเจ้าหน้าที่นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะระวังแล้วนะไม่ใช่ระวังไม่ระวังนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนระหว่างคนที่เขาระวังกับคนที่จ้องที่ทำร้ายเนี่ยไม่เหมือนกันไงนะฮะและอย่างคลิปที่เห็นในโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างที่จะเห็นความชัดเจนนะครับที่เกิดขึ้นกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
การลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่นะฮะแม้ว่าจะระวังแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่า ถ้าเกิดเข้าไปในจุดในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าพื้นที่ที่เขามีการดักรอไว้ที่จะซุ่มโจมตีหรือว่าระเบิดเนี่ยมันก็ที่จะหลีกหนีได้ยากเหมือนกัน
ค่ะ
ก็สงสารครอบครัวของเจ้าหน้าที่ทหารด้วยเหมือนกันนะฮะที่อาจจะต้องสูญเสียด้วยแล้วก็ทหารที่ได้รับบาดเจ็บ
อืม
นะครับ
ใช่แล้วก็มีความคืบหน้านิดนึงค่ะพี่เดียวที่ นราธิวาสนะคะ
เป็นยังไง
เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้ออกหมายจับ4ผู้ต้องหาที่ลอบวางระเบิดทหารนาวิกโยธินแล้ว ความคืบหน้าเนี่ยผู้สื่อข่าวที่ลงไปในพื้นที่เขาก็ได้รายงานนะคะว่าจากเหตุกลุ่มคนร้ายลอบวางระเบิดก่อนจุดชนวนหวังสังหารเจ้าหน้าที่ทหารนาวิกโยธินสังกัดร้อยปืนเล็กที่2นะคะนราธิวาส33เมื่อช่วงเช้าของวันที่30มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยบริเวณสามแยกบ้านโคก
ครับ
แมแนหมู่ที่3ตำบลมะนังตะยอนะคะอำเภอเมืองนราธิวาสส่งผลให้พันจ่าเอก สุเทพโมคมูลนะคะหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยครูโรงเรียนบ้านจูดแดงเสียชีวิตลูกน้องได้รับบาดเจ็บรวม4นายนะคะล่าสุดก็มีแหล่งข่าวความมั่นคงหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบวัตถุพยานและพยานบุคคลนะคะรวมถึงการขยายผลจากผู้ต้องหา2รายที่จับกุมตัวได้เมื่อวันที่5กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุครั้งนี้เพิ่มอีก4รายนะคะ ก็มีรายชื่อมาแล้วด้วย
อืม
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาทั้ง4รายเนี่ยนะคะก็ ไม่พบว่ามีหมายจับปวิอาญานะคะซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังอยู่ระหว่างการติดตามไล่ล่าตัวมาดำเนินคดีโดยเหตุระเบิดครั้งนี้เนี่ยจากผลการปฏิบัติที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้จับกุมผู้ต้องหาแล้ว2รายนะคะและเตรียมออกหมายจับเพิ่มอีก1ราย ก็คือนายมู
อืม
ซอผาเจ๊เดงอายุ 25ปีเอง
อืม อื
นั่นก็เป็นความคืบหน้านะคะ
ม อืม
ค่ะ
นอกจากนั้นนะฮะยังมีความเคลื่อนไหวสถานการณ์รุนแรงในภาคใต้ด้วย ก็คือเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจากศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่10ยะลานะครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ธานโตแล้วก็ทหารหน่วยเฉพาะกิจที่16อำเภอธานโตจังหวัดยะลาได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบเหตุกล้อง
ค่ะ
CCTV ถูกคนร้ายลอบเผาได้รับความเสียหายจำนวน2ตัว เหตุเกิดบริเวณเสาไฟฟ้าริมถนนสาย410ยะลาเบตงนะครับบริเวณตำบลธานโตอำเภอธานโตจังหวัดยะลาหมู่ที่6คนร้ายเนี่ยได้ใช้ยางในรถจักรยานยนต์เป็นเชื้อเพลิงครับแล้วก็นำไปแขวนที่กล้อง CCTV ทำให้ไฟเนี่ยที่ไหม้ยางในรถจักรยานยนต์ลุกลามไปไหม้ตัวกล้อง CCTV ได้รับความเสียหายลักษณะคล้ายกันทั้ง2ตัวส่วนสาเหตุเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มแนวร่วมในพื้นที่ที่ยังคงก่อกวนอยู่แล้วก็เชื่อว่าเป็นกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีแนวความคิดแบ่งแยกดินแดนโดยที่ไม่ต้องการให้เห็นการเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่ม BRN โดยมีประเทศมาเลเซียเป็นตัวกลางนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับ
นอกจากเรื่องของความไม่สงบทางภาคใต้แล้วนะคะ ก็มี เรื่องของ จะว่าเป็นความรุนแรงอีกก็ว่าได้เรื่องของนักเรียน อุเทนถวายนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีการนัดรวมตัวกันวันที่
ฮะ
15 มีนาคม
ครับ
มีการนัดชุมนุมประท้วงจุฬาเรียกร้องสิทธิที่ตั้งสถาบันนะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยพลตำรวจตรีมานิตวงศ์สมบูรณ์รองผู้บัญชาการนะคะ รองผบชน.ขออภัยค่ะ เปิดเผยถึงมาตรการดูแลรักษาความปลอดภัยที่สมาคมรักษาสิทธิ์โรงเรียนอุเทนถวายนัดชุมนุมสิทธิ์ทั่วประเทศที่โรงเรียนในวันที่ 15 มีนาคม เพื่อเรียกร้องสิทธิ์ที่ดินที่ เป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนว่ากรณีดังกล่าวมีการประท้วงมาต่อเนื่องนะคะ ทุกครั้งจะเดินขบวนไปวางพวงหรีดที่บริเวณหน้าประตูทางเข้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วเดินขบวนกลับมา โดยที่บชน.เนี่ยจัดกำลังดูแลมาโดยตลอดนะคะ ทางนี้เนี่ยพลตำรวจตรีมานิตก็ได้บอกว่าสั่งการจัดกำลังเพิ่มเติมถ้าหากนักเรียนอุเทนมารวมตัวกันจำนวนมากต้องระวังคู่อริที่คาดว่า จะมีมากด้วยเช่นกันนะคะ จึงต้องจัดกำลังดูแลพื้นที่ ที่อาจจะปะทะกันไม่ให้สถาบันอื่นเข้ามาฉวยโอกาสช่วงเวลาดังกล่าวก่อเหตุเช่นยิงปืนเข้ามาหรือปาระเบิดขวดไปยังพื้นที่ที่มีการชุมนุมนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดูแลรักษาความปลอดภัยและไม่ให้กระทบกับสิทธิของประชาชนทั่วไปด้วยในวันที่ 15 มีนาคมนี้
อืมอืม
ก็เป็นการเรียกร้องสิทธิ์นะคะ แต่ว่า ก็อย่าปะทะกันเลยเนาะ
อืม
ปะทะขึ้นมาก็ทำให้ประชาชนที่อยู่บริเวณรอบข้างเดือดร้อนด้วยนะคะ
อืม ครับ มาต่อที่ ในพื้นที่นครบาลอยู่นะฮะ ว่ารองบชน.เผยสาเหตุไม่รับรด.เป็นตำรวจเพราะว่าไม่ได้ผ่านการฝึกมาแบบทหารเกณฑ์รด.ฝึกเพียงแค่วันหยุด ชี้คุณสมบัติไม่ตรงนะฮะวอนรอดูประกาศรับสมัครใหม่ที่ใกล้จะเปิดไม่กี่เดือนนี้ โดยที่พลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ในฐานะโฆษกบชน.เปิดเผยกรณีนักศึกษารด.ร้องเรียนว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการสมัครเป็นนักเรียนพลตำรวจนครบาลเพื่อเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนว่าเรื่องดังกล่าวนะครับก็ ทางบชน.ได้ประสานพลตำรวจเอกวัชรพล ประสานราชกิจรองผบ.ตร.ที่รับผิดชอบเรื่องดังกล่าวและก็ตีความมาว่าไม่สามารถรับได้ ในส่วนนักศึกษารด.ที่มีประมาณ 30-40 คนนั้นส่วนใหญ่นะครับสมัครผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็ตีความว่าเป็นทหารกองเกินแต่ว่าทางตำรวจนะฮะตรวจสอบแล้วแม้ว่าเป็นทหารกองเกินจริงแต่ก็ถือว่าได้รับการยกเว้นการเป็นทหารไม่ได้มีการฝึกเช่นเดียวกับทหารเกณฑ์ฝึกเพียงแค่วันหยุดเท่านั้นโดยกำลังตำรวจส่วนนี้ก็ต้องการทหารที่ผ่านการฝึกมาแล้ว2ปีด้วยกันเพื่อที่ทำหน้าที่ดูแลรอบวังแล้วก็เป็นตำรวจควบคุมฝูงชนด้วยนะฮะ
อืม
ซึ่งพลตำรวจตรีอดุลก็กล่าวอีกว่าขณะนี้ได้ ให้ทางศูนย์ฝึกอบรมบชน.แจ้งและก็ประสานผู้ร้องเรียนแต่ละรายแล้วว่าไม่สามารถรับได้แต่ก็เชื่อว่าคงเข้าใจกันอีกทั้งหากให้ไปฟ้องศาลปกครองเนี่ยแล้วศาลดูคำชี้แจงเลยนะฮะว่าตำรวจก็คงไม่รับอยู่ดี อย่างไรก็ตามนะครับอีกไม่กี่เดือนก็จะมีการเปิดรับสมัครตำรวจใหม่ก็อยากขอให้ดูรายละเอียดแล้วก็สมัครใหม่ดีกว่าส่วนคุณสมบัติหลักเกณฑ์ต่างๆทางกองการสอบกำลังร่างอยู่นะฮะหากเสร็จสิ้นก็จะประกาศรับสมัครต่อไป
ค่ะ
ครับ
อืม
ออยมีเรื่องอะไรอีก
ไม่มีแล้วตอนนี้
นั้นผมเอา เรื่องของความคืบหน้าการรับเหมาก่อสร้างสถานีตำรวจทั่วประเทศละกัน
ค่ะ
นะฮะซึ่ง ก็ มีการเปิดเผยถึงรองผบ.ตร.นะฮะ มีการโต้นะครับโต้บริษัทรับเหมาก่อสร้างโรงพัก แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าส่งมอบพื้นที่กว่า300แห่งพร้อมกับเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้ว 1,500 ล้านบาท แต่บอกเลยนะครับดันดองงานก่อสร้างไม่มีความคืบหน้านะฮะแล้วก็ ไม่ไว้วางใจก็เลยไม่มีการขยายสัญญาต่อ
อืม
ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชารองผบ.ตร.ก็กล่าวกรณีการจัดสร้างโรงพัก396แห่งหลังจากที่บริษัท PCC Development and Construction จำกัดเข้าพบพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษนะฮะแล้วก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาฮั้วประมูลว่าในประเด็นเรื่องของการส่งมอบพื้นที่นั้นตำรวจก็ให้ความสำคัญในการตรวจสอบโดยพบว่าหลังจากทำสัญญาในเดือนมีนาคม 2553 จากนั้นนะครับในห้วง 3 เดือนก็ทยอยส่งมอบพื้นที่ไปกว่า 300 แห่งในจำนวน 396 แห่งแต่ก็ยอมรับว่ามีบางส่วนนะครับที่เพิ่งส่งมอบพื้นที่ได้ในเดือนธันวาคมปี 2555 แต่ว่าในจำนวนที่ส่งมอบ นะฮะก็ ประมาณสัก 300 แห่งบางแห่งเนี่ยคือไม่มีการเริ่มก่อสร้างเลย
อืม
การที่เราส่งมอบพื้นที่บางแห่งช้าก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่นำมากล่าวอ้างอย่างนี้แสดงให้เห็นว่าคู่สัญญาเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่จะทำงาน
ค่ะ
และก็คือตามสัญญาแล้วคือต้อง450 วันน่ะคือตำรวจเลื่อนมา600กว่าวันแล้วก็ยังสร้างไม่ถึงไหน
อืม
นะดังนั้นการส่งมอบพื้นที่เนี่ยไม่พร้อมกันไม่น่าจะกระทบการก่อสร้างทั้งหมดเพราะว่าโรงพักแต่ละแห่งก็มีงวดงานไม่เท่ากันต้องถามกลับไปว่าพื้นที่ที่มีการส่งมอบแล้วทำไมถึงไม่ทำนะฮะซึ่งพลตำรวจเอกวรพงศ์ก็บอกว่าเมื่อเห็นงานของบริษัทดังกล่าวเป็นเช่นที่ผ่านมาก็มีความเสี่ยงมากนะครับหากว่าจะขยายเวลาอีกแล้วก็บริษัทรับเงินส่วนล่วงหน้าไปแล้วนะฮะ800 กว่าล้านบาทแต่ละงวดงานก็ใช้เงินทุนประมาณ400 กว่าล้านบาทแบบทำงานพร้อมกันทุกประเทศพอสร้างเสร็จ1งวดก็จะได้เบิกเงินกลับคืนอีก
อืม
แต่ทำไมที่ผ่านมาเนี่ยเงินที่ได้ไป800 ล้านบาทเนี่ยไม่นำไปทำงานให้เราบ้างล่ะทางที่ระบบเงินก็มีให้หมุนเวียนตลอดเวลาแต่ก็ไม่สร้างให้จากนี้ก็จะเชื่อได้อย่างไรว่าหากขยายเวลายืดสัญญาออกไปแล้วเนี่ยทำงานให้ตำรวจได้นะฮะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ยังได้มีการ กล่าวโทษนะฮะ กล่าวโทษคือตำรวจในกล่าวโทษต่อบริษัทนะครับ PCC นะครับซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกเจตมงคลหัตถีนะฮะบอกว่ายังไม่ได้สรุปนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับหลังจากวันที่14มีนาคมก็จะมีการบอกเลิกสัญญาด้วย
ค่ะ
และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการบอกเลิกสัญญาซึ่งใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็จะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ทันทีเพื่อความรอบคอบรัดกุมนะครับแล้วก็เป็นไปตามคำแนะนำของอัยการที่ตำรวจได้มีการหารือมาโดยตลอดนั่นเอง
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็จากเรื่องของการสร้างโรงพักเนี่ยก็ทำให้ หลายๆพื้นที่เนี่ยมีความเดือดร้อนอยู่อย่างเช่นที่จังหวัดนครราชสีมาก็เดือดร้อนด้วยนะคะเจ้าหน้าที่ของโรงพักเนี่ยก็ต้องช่วยกันมาสร้างห้องน้ำที่มีการรื้อถอนไปแล้วเพื่อให้ประชาชนที่เข้ามา
นครราชสีมา อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรเข้ามาร้องเรียนหรือว่ามีเรื่อง
มาใช้บริการ
มาใช้บริการของที่โรงพักเนี่ยได้มีห้องน้ำเข้า ตำรวจก็ต้องมาสร้างห้องน้ำกันแล้ว
ครับ
อืม
นี่นะฮะก็คือเป็นเรื่องราวทั้งหมดที่มาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ในวันนี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีขอบคุณบริษัท JS 91ด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
RMUTT News พิกัดข่าวเด่นเกาะประเด็นร้อนกับธีรเดช งามเหลือ ทุกวันเสาร์เวลา 19:30 น.ที่คลื่นนี้สถานีเพลงและข่าว 89.5 MHz.